ทางด้านของสวนนงนุชพัทยาครับต้อนรับชมรมผู้ปลูกเลี้ยงลิ้นมังกรประเทศไทยครับในโอกาสที่มาประชุมที่นั่นโดยนำสายพันธุ์ที่แปลกแล้วก็หายากมาโชว์ให้ได้รับชมด้วยครับ ที่สวนนงนุชพัทยาครับคุณกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาครับให้การต้อนรับคุณบรรลือลดหวันประธานชมรมผู้ปลูกเลี้ยงลิ้นมังกรประเทศไทยและคณะในโอกาสที่มาร่วมประชุมหารือเกี่ยวกับการเก็บสะสมรวบรวมแลกเปลี่ยนและพัฒนาสายพันธุ์ต้นลิ้นมังกรเพื่อการศึกษานะครับคุณกำพลบอกว่าการมาเยี่ยมชมสวนนงนุชครั้งนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับโดยทางชมรมได้มีการนำสายพันธุ์ลูกผสมระหว่างต้นวาสนาและต้นลิ้นมังกรที่คนไทยพัฒนาขึ้นเป็นครั้งแรกของโลกครับมามอบให้กับทางสวนนงนุชพัทยาเพื่อเพิ่มความหลากหลายในการสะสมพันธุ์ไม้แปลกทางสวนนงนุชพัทยาก็มีการรวบรวมพันธุ์ไม้ไว้กว่า 18,000 ชนิดอยู่แล้วนะครับโดยทางคณะก็ได้ร่วมปลูกต้นลิ้นมังกรที่สวนรุกขชาติครับเชิงเขาบันไดกริดซึ่งได้รับการอนุญาตจากกรมป่าไม้นะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็ได้ไป เยี่ยมชมสวนสวยต่างๆนะครับที่สวนนงนุชนำคอลเลกชันต้นลิ้นมังกรมาจัดแสดงทุกวันซึ่งต้นลิ้นมังกรก็เป็นไม้ประดับที่ใช้ตกแต่งได้ ทั้งภายในและภายนอกนะครับนอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติช่วยฟอกอากาศแล้วก็ดูดซับสารพิษในอากาศทำให้คุณภาพอากาศนั้นดีขึ้นด้วยครับ